นี่คือเบื้องหลังของเทพบุตรเทพธิดานะคะที่สวยสดงดงามบนเวที นะคะ นางฟ้าชาวดิน คือจังเพลงเป่ารัศมีร้องยี่หลีนะคะพี่น้อง รับบทนางฟ้านี่อยู่เทิงเวทีแต่ว่าข้างล่างก็ ประมาณนี้แหละค่ะอันนี้โชคดีที่มีไฟฟ้ามีพัดลมให้นะคะ ถือว่าโชคดีที่ทางผู้จัด ติดต่อไว้ให้มีไฟฟ้ามีพัดลมใส่ มีปลั๊กไฟไว้ถ่าชาร์จแบตโทรศัพท์นะคะเนี่ย ก็สินอนพากันนอนประมาณนี้แหละค่ะ หลังจากที่รถบัสจอดก็สิลงมานอนข้างล่าง ลงมานอนข้างล่างตื่นขึ้นก็หาอาบน้ำกินข้าวแต่งหน้า เตรียมพร้อมถ้าขึ้นโชว์บนเวทีนะคะ หลังจากโชว์จบ ก็อาบน้ำอาบท่าล้างหน้ากินข้าวขึ้นรถบัสนอนเดินทางพอฮอดงานแล้วก็สิเป็นประมาณนี้ บางงานนะคะเล่นในวัดคันวัดใดเพิ่นใจดีเพิ่นก็เปิดศาลาให้นอนเปิดพัดลมให้เปิดไฟให้ บางบ้านนะคะอันนี้เป็นบางบ้านเด้อค่ะบ่ได้เหมารวมหมด <laughs> บางบ้านเพิ่นก็บ่ให้เขาไปนอนก็ได้หานอนนำห่มไม้ปูสาดนอนนำห่มไม้ห่มไหลนะคะ มีหยังก็หามาสู่กันกิน ตำบักหุ่งบักหอยสู่กันกินแหน่ แต่ว่าน้องๆก็บ่ได้จ่มว่าลำบากค่ะ เพราะว่าใจรัก คันผู้เพิ่น มีแฟนคลับแหน่มีรถส่วนตัวเพิ่นก็ บ่ได้มานำรถบัสเพิ่นก็ไปรถส่วนตัว ไปรถส่วนตัว นอนนำรีสอร์ทยามมื้อแลงก็จั่งเข้ามาหลังเวทีจั่งซั้นก็มีแต่ว่าสำหรับนี่ น้องๆซุมนี้คือ มาแบบใช้ชีวิตแบบศิลปินจริงๆใช้ชีวิตแบบหมอลำแบบศิลปินจริงๆคือแบบนี้นะคะนี่ <laughs> โอ้ยแม่ใหญ่ไฝใช้ชีวิตจั่งซี้มา28ปีเต็มแล้วค่ะพี่น้อง28ปีเต็มๆที่อยู่ในวงการหมอลำมีแต่อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ บ่ค่อยได้ไปนอนรีสอร์ทนอนโรงแรมนำเพิ่นดอกอยู่นำลูกนำเต้าไปนำรถบัส แม่นแท้แม่นยามพักแรมค่ะยามพักแรมนี่ยายไฝสิมักอยู่นำลูกนำเต้านอนนำศาลาวัด มันสิมีความสุขไปอีกแบบหนึ่งไหมค่ะพี่น้อง มันสิมีความสุขไปอีกแบบหนึ่ง สำหรับสายเลือดศิลปินโดยแท้แล้วสิบ่ว่าลำบากนะคะ สิบ่ว่าลำบาก สิมักด้วยซ้ำสิมาอยู่แบบนี้นะคะเดี๋ยวจักหน่อยนี่ก็พากันแยกย้ายหาอาบน้ำ อาบน้ำอาบท่า อาบน้ำแล้วก็ย่างหาเลาะกันเมื่อใดมีตลาดนัดก็ย่างหาเลาะตลาด หาซื้อแนวอยู่แนวกิน สำหรับถังน้ำที่วางอยู่หลายๆนั่นคือหัวหน้าเพิ่นซื้อไว้ให้ใช้นะคะไว้ท่าให้แม่ครัวใช้เอ่ยให้หมอลำให้คอนวอยกินค่ะ นี่คือชีวิตเบื้องหลังเด้อค่ะเด้อ ใจไฟพาพี่น้องมาเบิ่งสถานที่ทำการแสดงนะคะ ที่บ้านหนองแสงเรียนอยู่ในวัดค่ะอยู่ที่บ้านหนองแสงตำบลบัวคำอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้อง สถานที่แฉะนะคะสถานที่แฉะซึ่งฝนตกเทิงแฉะ แต่หมอลำก็ต้องหาเวที ลงเวทีให้ได้นะคะเพราะว่าเพิ่นจ้างมาแล้วเราก็ต้องหาวิธีที่สิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิลงเวทีได้นะคะนี่ก็คืออีกหนึ่งความลำบากของศิลปินนะ นี่ก็คืออีกหนึ่งความลำบากมื้อแลงนี่ก็จักหมอลำก็จักสินั่งจั่งใด ตั้งเวทีแล้วหมอลำก็จักสินั่งจั่งใดอยู่จั่งใดครับพี่น้องเบิ่งเอา นี่ล่ะคืออีกหนึ่งความลำบากของศิลปินหมอร้องหมอลำที่เราต้องพบต้องพ้อ บ่แม่นว่าสิพ้อแต่ความสะดวกสบายเสมอไปเด้อครับพี่น้อง คันเจอสถานการณ์จั่งซี้ก็ต้องคิดหนักนะคะซุม คุณพ่อคอนวอยที่เพิ่นสิลงเวที นะคะเพิ่นก็ต้องคิดยากเพิ่นก็ต้องหาวิธีที่สิเอาเวทีลงให้ได้ แฮ่งเป็นขี้ดินซ้ำค่ะพี่น้องค่ะ เป็นขี้ดินเป็นตมจั่งซี้ นะคะ ขอกำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเด้อขอกำลังใจให้ศิลปินให้คุณพ่อคอนวอยตอนนี้หมอลำเราก็มาฮอดหมดแล้วนะคะบ่ว่าสิเป็นรถคอนวอยรถบัสหมอลำนะคะทั้ง3คันมาถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่เมื่อคืนนี้แสดงอยู่ที่ จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ ในที่สุดก็ได้ลงเวทีค่ะพี่น้องค่ะนี่ หันหลังเวทีใส่ศาลาพ่อให้หมอลำได้อยู่เทิงศาลา นี่แหละค่ะความสามัคคีของคุณพ่อคอนวอยนะคะ ได้เวลาลงก็เป็น จั่งซี้แหละค่ะพี่น้อง จื้นปานใดแฉะปานใดก็ต้องหาเวทีลงให้ได้ เพราะว่าเจ้าภาพเพิ่นจ้างเรามาแล้ว คอนวอยหลายเติบพอสมควรอยู่เดะนี่ คอนวอยเราพอ20คนบ่ก็หือ20กว่าอยู่แม่นบ่ อ๋อ25อ๋อ20 26ผู้เพิ่นเมื่อยเพิ่นอยู่บ่ได้เพิ่นก็ลาออกภาษาหมอลำเพิ่นเอิ้นว่าลง ถ้าแม่นเฮ็ดงานโรงงานเพิ่นก็เอิ้นลาออก คันหมอลำนี่เพิ่นเอิ้นขึ้นวงลงวงนะคะเพิ่นว่าคอนวอยมา27ลงไปแล้ว2เหลือ25เอาสู้ๆเด้ออ้ายเด้อ จืนไปได้ก็ต้องได้ลงค่ะพี่น้อง ขอบไปที่ติดศาลาพอดีค่ะ ติดศาลาพอดี ค่ะสถานที่ทำไมเป็นแบบนี้คะ
อะไรครับ ฝนตกครับ
แล้วกำนันมีความคิดเห็นยังไงกับเกี่ยวกับการตั้งเวทีใน ถ้าเรามาเจอสถานที่แบบนี้ค่ะ
คือย้ายศาลาไปไว้นอกทุ่งแล้วกัน
อ๋อศาลานี้ต้องย้ายออกก่อน
แม่นครับ แล้วกำลังย้ายศาลาอยู่
แล้วถ้าหมอลำเล่นเสร็จก็ย้ายศาลากลับมาตั้งที่เดิมอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับครับ
วันนี้เราเดินทางมากี่กิโลคะกำนัน
เกือบ200มาแล้ว100 กว่าเกือบ200
อ๋อ เอามันแมนยุติ
แม่น
จากหนองบัวลำพูมาร้อยเอ็ดเนี่ยนะก็จะหน่อยแท้
เกือบ200มาทางลัดเนาะ
แล้วการทำหน้าที่ทั้งขับรถทั้งเล่นตลกและเล่นการแสดงเนี่ยมีปัญหาอะไรต่อสุขภาพของกำนันไหมคะ
ไม่มีเลย เดี๋ยวนี้ข่อยป่วยยืนอยู่เดี๋ยวนี้
ใช่ <laughs> มี FC ฝากความคิดฮอดคิดถึงมา
ไปล่ะผู้ใดผู้ใดไปล่ะ ไปล่ะไปล่ะ
หลายอยู่ค่ะฝากความคิดฮอดมาทางช่อง YouTube เฮาเนี่ยล่ะค่ะ
อ๋อ บอกคนมาตั้งเวทีซอยนั่น
บอกว่าฝากกำนันแพ้ดูแลสุขภาพแม่เด้อพะนาวา แต่มีโอกาสจะไปให้รางวัลหน้าเวทีว่าซั่นเขาเจ้าว่าน่ะ
เออก็วางซั่นแหน่เพราะได้มีความหวังแน่
นี่แหละคือความลำบากของหมอลำนะคะ ความลำบากของศิลปิน
อย่าเฝ้าเว้าเรื่องตั้งเว้าเรื่องรถที่จอด
นี่ค่ะ จักสิเฮ็ดจังไดค่ะมื้อนี้พี่น้องเอ๋ย
เสด็จอยู่ครับ
คุณค่ะคุณพ่อคอนวอยเพิ่นก็ท่าตั้งเวทีแล้วสงสัยใส่หมอลำอยู่เทิงศาลาหลังนี้นะคะ
เพราะว่าเอาที่
นี่ค่ะ
มีคนนำทางไปเพราะว่ารถบัสเพิ่นต้องไปก่อน
คณะกรรมการเพิ่นก็ออกมาเบิ่งซอยค่ะว่าสิตั้งจังไดสิลงจังไดนะ